สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากสุพรรณบุรีเกี่ยวกับการแปรรูปปลาหมอคางดำซึ่งเป็นประเด็นร้อนในสื่อสังคมออนไลน์ นางศรีไพร ทับปานหรือเจ๊น้องเจ้าของแผงปลาสลิดน้องเอปลาสลิดเปิดเผยว่าหลังจากมีข่าวปลาหมอคางดำแพร่สะพัดมีคนเข้ามาสอบถามเรื่องการซื้อปลาหมอคางดำแปรรูปเพราะเชื่อว่าราคาถูกกว่าและคนกำลังประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจซบเซา เจ๊น้องเล่าว่าเธอยินดีรับซื้อปลาหมอคางดำในราคากิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาทเพื่อแปรรูปเป็นปลาตากแห้งสามารถรับซื้อได้ถึงวันละห้าร้อยกิโลกรัมโดยเชื่อว่าการแปรรูปนี้จะช่วยลดการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำได้นอกจากนี้ยังมีปลาชนิดอื่นๆที่ร้านขายด้วยเช่นปลาสลิดแดดเดียวหอยแดดเดียวปลานิลแดดเดียวและปลากู่เลาแดดเดียว เธอเสริมว่าปัจจุบันปลาสลิดแดดเดียวขายยากขึ้นเพราะมีราคาสูงและเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้คนไม่มีกำลังซื้อสถานการณ์นี้ทำให้เจ๊น้องต้องหาทางออกใหม่ๆเพื่อเสริมรายได้ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการประมงการแปรรูปปลาหมอคางดำเป็นปลาตากแห้งเป็นวิธีที่ดีในการควบคุมการแพร่พันธุ์และเพิ่มมูลค่าให้กับปลาอย่างไรก็ตามการจัดการต้องทำอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันการแพร่กระจายในธรรมชาติ ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าการแปรรูปปลาหมอคางดำเป็นปลาตากแห้งจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ